สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามากินต้มยำไข่ปลาอีกแล้วนะจ๊ะ มาจ้ะจวดๆกันจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ ไข่ปลาเห็นป่ะจ๊ะ อื้อหือ คือรอบนี้แบบ นุ่มมาก อืม จำแก้ว ส้มจริงๆ สามีบอกว่า ต้มนานไป ไข่มันก็เลยแข็ง อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อือหือ นุ่มมาก มีกุ้งด้วย อือหือ จำแจ่ว หมดมือเพิ่งกินข้าวจ้ะ อือหือแจ่วไข่ปลา อืม อยากไปซื้อเก็บใส่ตู้ไว้อีกเด้พี่น้อง ตู้แบบนั้น ปลา ปลาสดๆ อือหือคือเนื้อแบบ แซ่บแฮง อืม แซ่บแฮง แซ่บแบบโพดโพเคยเห็นไหม เราต้มผิดวิธีสามีเราบอก อือหือ นุ่มมาก อืม หยำคา อืม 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 เฮ้ยมันอร่อยมาก มุเจ้าเคยกินไข่ปลาคอปะอืม อันนี้บ่แม่นไข่ปลาคอ อันนี้เขาเรียกไข่ปลาคอด ปลาคอดปลาปลาคอด แปลเป็นภาษาไทยปลาอีหยังบ่รู้ไปแปลเอาเอง อืม เธอ มันแซ่บมาก ต้มยำปลาที่อร่อยที่สุดมหาศาลในมหาสมุทรในมหาโลก นี้เลย อืม เจ้าเชื่อข่อยปะ ก็สิเชื่อแหละว่าเมื่อที่ข่อยกินบ่ถึงสิบนาทีปลาสิหมดโตหนึ่งแล้ว อืม อร่อยมากมาย อร่อยแบบเวอร์วังอะฮะ มหาศาล ไข่ปลาหนุ่มอีหลีพี่น้องรอบนี้ รอบนั้นเขาเฮ็ดผิดวิธีเขาต้มโดน รอบนี้เราต้มแบบแป๊บเดียว นุ่มเลย อืม อืม แซ่บ